สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาชม ต้อมออกมาขายเห็ดกับผลไม้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเห็ดเหลืองนะคะ หรือเห็ดซุปปิโรวาเวโร ต้อมขายลิตรละ3ยูนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ น้ำหนัก1กิโลต้อมขายอยู่ที่10ยูนะคะ ต้อมยังไม่ได้ติดป้ายเลย อันนี้ก็เป็นกล่องกล่องนี้มันมีอยู่กล่องเดียวต้อมยังไม่ได้ชั่งกิโลนะคะ ก็คิดว่าจะเอาขายเป็นลิตรนะคะ ท่านผู้ชม และอันนี้ก็เป็นกาลาปาโล ลูกจะใหญ่นะคะ อันนี้จะเปรี้ยวจัดมากแล้วก็วิตามินจะเยอะ อันนี้ต้อมขายอยู่ที่ลิตรละ7ยูโร ตัวนี้7ยูโรนะคะท่านผู้ชม หรือแคดเบอรี่ ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะ อันนี้ขายเป็นกล่องกล่องละกล่องนี้5กิโลนะคะ ท่านผู้ชม 5กิโลต้อมจะขายอยู่ที่ประมาณ55ยูนะคะ55ยู5กิโล แล้วก็อันนี้เป็น เรดเบอรี่ค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ จะใกล้เคียงกันค่ะ แต่นี้จะลูกใหญ่กว่านะคะ กาลาปาโลหรือแคนเบอรี่จะลูกใหญ่กว่า อันนี้เป็นเรดเบอรี่หรือหมากแดงนะคะ ต้อมก็ขายอยู่ที่4ยูโรต่อ1ลิตรนะคะ แล้วก็อันนี้ต้อมทำเป็นกล่องละ2กิโลนะคะ2กิโลก็ขายอยู่ที่10ยูค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องใหญ่กล่องละ5กิโล กล่องละ5กิโลต้อมขายอยู่ที่กล่องละ25ยูโรค่ะท่านผู้ชม ขั้วลูกะหรือหมากแดงนะคะ นี่ค่ะ สถานที่ที่ต้อมเข้ามาขายนี่คือเข้ามาในขายในร้านในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ท่านผู้ชม ก็ เจ้าของร้านที่นี่ก็ใจดีมากค่ะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ลูกค้าก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้อมเพิ่งจะจัดร้านเสร็จแล้วก็ ถ่าย บรรยากาศร้านให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ เข้ามาอยู่ข้างในนี่มันก็อุ่นนะคะ ท่านผู้ชม ต้อมก็จะมีเก้าอี้นั่งของต้อมมาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ค่ะ เก้าอี้มีพนักพิงนะคะ ต้อมก็จะนั่งอยู่ข้างในแล้วก็ มองออกไปด้านนอกค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ